สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีการชำแหละ กล่องมโนของค่าย GLP ครับ นะฮะว่าภายในทำด้วยอะไรนะครับ ทำไมถึง แรงทำไมถึงวิ่งดีนะครับ หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งกันไปแน่นอนครับ ผมจะมาชำแหละ นะครับ ก่อนที่จะมาชำแหละให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมจะเกริ่นและเท้าความไปก่อนว่ากล่อง มโนนะครับ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่ากล่องคอยกล่องดันคอยอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แน่นอนครับ ถ้า search อยู่ใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่ากล่องไฟคอยก็จะมีการทุบการสอน ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นหลักแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ ที่ทำขายกันมากที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ resistor 5 วัตต์ 1 โอห์มตัวนี้นะครับ เป็นยอดนิยมเลยนะครับ ที่ทำขายกันนะครับ ไป search ดูใน YouTube จะเห็นมีการสอนมีการทำขายนะครับ ต่อไปนะครับก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ค่า C นะครับ แล้วก็มี ไดโอดกับหัว ตัวนี้ก็ทำขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็เชื่อมสายไฟซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เรียกว่า C อะไรนะฮะ C ไมล่านะครับ 2 ตัวเบิ้ลกันตัวนี้ก็ ไดโอดกับหัวกับหางก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ ไดโอดเหมือนกันนะครับ มัดรวมกันอย่างนี้นะฮะกับหัวกับหาง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นทั่วๆไปตามท้องตลาดนะครับ ตามขายแหล่งต่างๆ ก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แค่นี้แหละครับ หลักๆแล้ว นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ของค่าย GLP บ้าง เรียกว่ากล่องมโนว่าภายในมีอะไร ซึ่งผม เอามาให้ทุกคนได้ชมกันก็คือตัวนี้ นะครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับ ใส่แล้วทำไมถึงแรง ใส่แล้วทำไมถึงวิ่ง ก่อนอื่นนะครับว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ตัวนี้นะครับกว่าจะเรียกว่าคิดค้นหรือกว่าจะหามาได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็เลยมาผ่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเฮ้ยราคา 350 บาททำไมมันแพงจังแค่ตัวแค่นี้เอง นะครับ เพราะว่าเชื่อได้เลยว่าทุกคน สงสัย ว่าทำไมมันถึงแรงทำไมมันถึงวิ่งดีจังทุบเลยดีกว่าไหมนะครับ ฉะนั้นผมก็มาชำแหละให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยแล้วกันว่า กล่องมโน ภายในมีอะไรมีอยู่แค่นี้ครับ แต่ ผมสับขาหลอกครับ ของผมจะเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ นี่ตัวนี้เลยเป็นชิปนะฮะ เป็นชิปนะครับสามารถใส่กับรถ หัวฉีด1สูบได้ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้มันแรงกว่าพวกนี้เยอะนะครับมันแรงกว่าพวกนี้เยอะบอกได้เลยนะครับก็เลยสับขาหลอกไว้นะครับแล้วก็ลูกค้าที่ติดตั้งไปสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ได้เลยเรียกว่ากล่อง มโนชิปนะครับโอเคนะครับฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะสงสัยและก็หลายๆคนก็ไม่ต้องสงสัยแล้วก็หลายๆคนก็ไม่ต้องมานั่งทุบให้เสียของว่าในกล่องมันทำด้วยอะไรถ้าทุบไปแล้วปุ๊บ เสียทันทีนะครับโอเคครับสำหรับกล่อง ไฟมโนชิปตัวนี้นะครับมโนชิปตัวนี้นะฮะมโนชิป แรงแน่นอนครับโอเคครับ